ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือแอดไลน์ ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
กูก็ศิษย์มีครู ตำรับสายวิชาครูพ่อแก่ หลวงปู่เกลี้ยง วัดตะกู ศาสตร์ที่มากด้วยอิทธิฤทธิ์แห่งแรงครูชั้นสูง อย่าดูถูก ครูกูปลูกวิชาให้ เจ้าตำรับสายวิชาครูพ่อแก่ ศาสตร์วิชาแรงครู เมืองกรุงเก่าอยุธยา พระครูเมตตาธิคุณ หรือหลวงปู่เกลี้ยง วัดตะกู อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงปู่เกลี้ยง ท่านเป็นสายครูนาฏศิลป์ ครูปี่พาทย์ ลาตโพน ครูโขน ครูเทพ สายวิชาพ่อแก่ สืบสายวิชาจากหลวงปู่เจียม วัดตะกู สายวิชาหนังใหญ่ หรือครูหนัง ศาสตร์ที่มากด้วยอิทธิฤทธิ์แห่งแรงครูชั้นสูง นับเป็นของสูงของศักดิ์สิทธิ์ เพราะเวลาจะทำการแสดงต้องไหว้ครู และประพรมน้ำมนต์จัดเครื่องบูชาหนังเจ้า หรือหนังครู ไหว้ตั้งโต๊ะวางเครื่องบูชาครู หนังใหญ่เป็นมหรสพชั้นสูงที่ใช้แสดงในพระราชพิธีต่างๆ ของในพระราชสำนัก หรือในวัง ถ้าเป็นงานราษฎรชาวบ้านธรรมดาธรรมดา จะต้องเป็นงานที่ใหญ่มาก คนที่สร้างต้องใหญ่โตจริงๆ ถึงจะมีสิทธิ์จัดได้ เวลาไหว้ครูมหรสพชนิดอื่นๆที่จะร่วมแสดงกันในงานสมัยก่อนนั้นถือกันมากจะต้องมาร่วมคารวะกราบไหว้ครูหนังใหญ่ก่อนเสมอเพราะว่าครูแรงสุด พิธีเบิกหน้าพระหรือการไหว้ครูผู้บวงสรวงหนังใหญ่จะทำหนังเจ้าหรือหนังครูทั้งสามคือ ฤาษีหนึ่ง พระอิศวรหรือพระนารายณ์หนึ่ง ทศกัณฐ์หนึ่ง รูปฤาษีเอาไว้ตอนกลาง รูปพระอิศวรหรือพระนารายณ์จะเอาไว้ทางขวามือ รูปทศกัณฐ์ไว้ทางซ้ายมือของคนไหว้ครู เบื้องซ้ายขาไหว้ทศกัณฐ์เบื้องขวาอภิวันสมเด็จพระรามจักรี และกำนันจากเจ้าภาค2 สลึงเฟื้องปัจจุบัน12 บาท เทียนขี้ผึ้ง3 เล่มหัวหมู2 หัวไก่2 ตัวบายสีปากชามกล้วยสุก2 หวี มะพร้าวอ่อน2 ลูกเหล้า2 ขวดขนมต้มแดงขนมต้มขาวไข่ต้ม2 ฟองเมื่อได้เครื่องสังเวยครบแล้วบูชาครู อัญเชิญครูสังเวยเครื่องสังเวย ผู้แสดงหนังใหญ่ทุกคนถือการไหว้ครูเป็นสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ ถ้าไหว้ครูไม่ได้ทำครบพิธีเขาจะไม่ยอมเล่นการแสดงตอนตาย ผู้เล่นถือกันว่าจะมีอันเป็นไป ถ้าทำผิดประเพณีการเล่นหนังดังกล่าว จึงไม่มีใครกล้าลองดี เพราะครูแรงต้องเชิญให้ครูหนังเป็นผู้เล่นและพากย์ ชาวคณะหนังใหญ่วัดขนอนเชื่อว่าครูหนังสิ้นชีวิตไปแล้วยังคุ้มครองรักษาถ้าเคารพกราบไหว้ จะเกิดมงคล แต่ผู้ใดทำผิดก็จะมีอันเป็นไป เพราะเคยมีผู้ขโมยหนังใหญ่หนีไปแต่ก็ไม่สำเร็จต้องจมน้ำตายในแม่น้ำ หลวงปู่เกลี้ยงเรียนศาสตร์สายวิชาเกี่ยวกับศิลปะของไทยที่ซ่อนไว้ซึ่งแรงครูท่านจึงเชี่ยวชาญชำนาญทางด้านนี้ นอกจากนี้ยังเชี่ยวชาญการทำพิธีเชิญญาณพ่อแก่ปู่ฤาษีครูโขนครูเทพหรือมนต์พิธีที่เกี่ยวกับบรมครูชั้นสูงเพราะศิลปะการแสดงสมัยก่อนล้วนเกี่ยวข้องกับครูชั้นสูง ท่านมรณภาพเมื่อปีพุทธศักราช 2530 หลวงปู่ท่านสร้างเหรียญไว้7 รุ่น รุ่นที่1สร้างปีพุทธศักราช 2512 เหรียญเสมาเศียรพ่อแก่หน้าหนุ่มหลังกองตะโพน รุ่นที่2สร้างปีพุทธศักราช 2513 เหรียญเสมาเศียรพ่อแก่หน้าใหญ่หลังกองตะโพน รุ่นที่3สร้างปีพุทธศักราช 2515 เหรียญเสมาเศียรพ่อแก่หน้าแก่หลังกองตะโพน รุ่นที่4สร้างปีพุทธศักราช 2520 เหรียญหลวงปู่เกี้ยงหลังพระศรีวลีเป็นรุ่นเดียวที่ไม่มีพ่อแก่ รุ่นที่5สร้างปีพุทธศักราช 2521 เหรียญกลมเศียรพ่อแก่ หลังยันโภคทรัพย์ รุ่นที่6สร้างปีพุทธศักราช 2525 เหรียญหลวงปู่เกี้ยงหลังพ่อแก่ซ้อนตะโพนหน้าเอียง รุ่นที่7สร้างปีพุทธศักราช 2526 เหรียญหลวงปู่เกี้ยงหลังพ่อแก่ซ้อนตะโพนหน้าตรง วัตถุของหลวงปู่เกี้ยงนั้นเรียกได้ว่าเป็นที่ต้องการแสวงหา ของเหล่าบรรดาลูกหลานพ่อแก่ทั้งหลาย กูก็ศิษย์มีครูอย่าดูถูกครูกูปลูกวิชาให้แต่หนหลัง มึงดูถูกครูกูจงระวังมึงจะพังเพราะวิชาที่มึงมีครูแรงอย่าลองดีก่อนบูชาครู
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆโปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่